นี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ก็ต้องเอาแชมป์เวทีมาตรฐานให้ได้ครับ
อ๋อมองไปที่รุ่นไหนครับพี่สุนทรครับ
ร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองปอนด์
ครับครับ
อ่าเอาเป็นไงบ้างลูกพี่เขามองไปที่ร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้ไหม
ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่ดี
สองได้ครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามร่างกายโอเคยังกลับมากลับมาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
โอเคแล้ว เริ่มโอเคแล้ว
โอ้วันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ
ครับ
หมดไหมเนี่ย
วันนี้ไม่หมดครับไม่ค่อยได้เร่งเท่าไหร่
ไม่ค่อยเร่ง วันนี้ม้วนเดียว ชกง่ายมากไหมชกง่ายไหม
ก็ยกแรกสองยกยากครับยกสามง่ายครับ
อ่า ยังยากอยู่มันยากเพราะอะไร
ก็เขายังมีแรงครับ
อ๋อเอ้าแล้วเรารู้ได้ไงว่า สามสี่ห้าเนี่ยมันสบายขึ้น
ยกสามพอเราเริ่มเร่งเขาก็ยอมแล้วครับ
เออ อ๋อ ถือว่าเป็นนักนักมวยที่ใช้เข่าเข่าลอยเป็นอาวุธหลักด้วยนะวันนี้วันนี้ไม่ไม่ไม่ออกตรงนั้น
ยังครับยังครับ
ยัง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 ไม่กลับมาใช่ไหม
ครับ
มีกระโดดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนจังหวะนั้นนี่
ไม่โดนครับ
ไม่โดนแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ใช้เข่าลอยได้ดีมาก
ครับ
นะครับผมอ่ะกลับมาภาคนี้แล้ว
ก็กลับมาภาคนี้ผมจะ
เป็นไงบ้างเอาบอกแฟนมวยหน่อย
ตั้งใจให้เต็มที่ครับให้เถ้าแก่ อยู่ดีครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับผมมีในใจไหมอยากเจอใครอยากแก้มือใครมีไหม
ยังครับยังครับ
อ๋อยังไม่มีเนาะก็คือไปเรื่อยก่อน
ครับ ไปเรื่อยครับ
อ่ะ เอาละครับผมมายินดีด้วยนะโอเคโอเคยินดีด้วย
ไปก่อนก็
อ๋อภาพเดียวขอภาพเดียว